อืม
ดูสิมามีดูนะมามีดูนะมามี
เห็นแล้วค่ะ
มามีเขาดูสิมามี
หนูระวังตกเก้าอี้นะ
ดูสิมามีฉลามเกือบกินเด็ก
ครับ
เด็กอะไรลูก โอ้จริงด้วย ครับเขาไม่ใช่ฉลามจริงๆลูกเขาเป็น submarine It's just a submarine
มันเป็น submarine shark
ใช่ submarine shark
มันมี pirate อยู่ข้างในเหรอ
ใช่ หนูเลียเหรอ
ใช่
เลียทำไม
เลียทำไมลูก ไม่เลียสิ นี่ก็ใส่รองเท้า
มาแล้วมีคนคิดถึงพวกเราด้วย
เอาว่าเราต้องเปลี่ยนไปไลฟ์ TikTok แล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เหมือน Facebook เขาไม่ค่อยชอบให้เราไลฟ์เท่าไหร่
อ๋อ โอ้ย
น้องพี่เบาๆลูก
ไปไปพาไปดูสิมามีหายแล้วเหรอมีคนถามมามีอ่ะมามีมามีอยากเล่าไหม
ก็ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะแต่ว่าโอ๊ยน้องพี่ น้องพี่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
น้องสาวหายไปไหนอ่าอ่ะตามมาดูน้องสาวหน่อยดูพิธีหน่อย ดูพิธี มีคนบอกว่าส่งดาวให้มามีหายไวๆ
มาดูครับ มาดูดูนะมาดูจัง
ติ๊ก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  เฮ้ย ยิ้มให้พ่อเหรอคะ
มาดูเรื่อง
ยิ้มให้พ่อเหรอคะหืม
มาดูเรื่องเรามีเข้าไปไป
อะไร
เย้
อุ้ยตกใจหมดเลยมา แล้วเขาไม่กินนมเหรอคนเนี้ย
พี่ฟ้าพี่ฟ้า มันคือฉลาม
ขอบคุณคุณธัญญาพรนะครับส่งดาวให้เราร้อยดวง
มันจะกินเขาเข้าไป
คุณหวานส่งมาหนึ่งร้อยดวงซอมมี่สิบดวง คุณวีวีวีป่ะครับ สุปรีชยาส่งมาสิบดวง
มันไม่น่ากลัวพี่ฝา
คุณมุกนลินส่งมาห้าสิบดวง
น่ากลัวมันแค่เป็นซัมเมอรีน
ขอบคุณครับ
ทำไมเขาต้องตุย
<laughs> ดีใจน้องมายัง
ขอบคุณก่อนครับ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ดูแลพี่ฟ้า
โอ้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 ดีใจดีใจ
มันมันมีคนเต็มข้างข้างในในท้องฉลามเลย
คิดถึงมีคนคิดถึงไม่ได้ไลฟ์หลายวัน ขอบคุณครับ คุณจันจารีส่งมาสิบดวง ขอบคุณนะครับทุกคน คุณสมจิตส่งมาสิบดวง คุณมิถุนาส่งมาสิบดวง ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ ตอนนี้ก็ เป็น Star Party นะครับ อยากส่งดาวให้เราก็ส่งตอนนี้ได้